สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ คุณกำลังจะสมหวังเรื่องอะไร ในเร็วๆนี้ผ่านพลังงานจากไพ่ แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติ ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีจะร้าย มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเรา ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องที่คุณจะสมหวังจะเป็นเรื่องอะไรบ้าง มารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ เก้าถ้วย คุณจะมีความเป็นอยู่ที่สุขสบายมากขึ้น หรือได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากเป็นนะคะ อยากทำอะไรก็ได้ทำ อยากไปไหนก็ได้ไป เหมือนคุณอยู่ในที่ที่มีความเหมาะสมมากขึ้นนะ จากที่เคยอยู่ในที่ที่เรามีความทุกข์ หรือต้องอยู่ภายใต้ความกดดัน ความไม่สบายใจ แต่ตอนนี้เหมือนคุณจะหลุดพ้นนะจากสิ่งไม่ดีเหล่านั้นแล้วนะคะ ได้มาอยู่ในที่ที่มันคู่ควรกับคุณ ได้ทำตามความฝัน ได้ทำสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จนะคะ คุณปรารถนาอยากมีชีวิตอย่างไร คุณก็จะได้เป็นอย่างนั้นนะ ใครที่คาดหวังที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะคะ เมื่อไพ่เก้าถ้วยปรากฏขึ้น High Priestess ความมีเสน่ห์นะคะ ที่จะบังเกิดขึ้น หนึ่งไม้เท้า การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่จะดีมากๆ King of Wands นะคะ อ่า Queen of Wands มาทั้ง King ทั้ง Queen เลย สอง อ่า สองถ้วยนะคะ หกดาบ สามเหรียญ เป็นไพ่สั้นนะคะ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้ว สี่ถ้วย ถือเป็นพลังงานที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ มีความสบายอกสบายใจ อุปสรรคปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ มันกำลังจะคลี่คลายในทางที่ดีมากขึ้น หรือคุณสามารถหาทางออกของปัญหา แก้ไขในสิ่งที่มันติดขัดให้มันราบรื่นเพิ่มมากขึ้นนะคะ ใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับของกินของใช้นะ ก็มีโอกาสที่จะขายดิบขายดี มีกำไร ทำให้คุณสร้างเนื้อสร้างตัวได้ มีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์ในเรื่องของการทำมาหากิน คุณจะทำงานเก่ง มีไอเดียความคิดที่สร้างสรรค์ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้อย่างรวดเร็ว แม้ว่าจะเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบ ที่คุณไม่เคยทำ ไม่เคยรู้มาก่อน แต่คุณสามารถทำได้ดีนะคะ ทำได้ดีซะด้วยนะ จนได้รับคำชม หรืออาจจะเป็นโอกาสดี โอกาสใหม่ๆ ที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาหาคุณก็ได้นะคะ ก็ต้องทำให้เต็มที่สุดความสามารถ เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่น้อยคนนักจะได้รับนะ ใครที่กำลังรอคอยโอกาส รอคอยความช่วยเหลือนะ รอคอยแรงสนับสนุนต่างๆ คุณก็จะได้รับนะกำลังใจที่ดี ได้รับความช่วยเหลือที่ดีด้วยนะคะ สิ่งใหม่ๆ หรือการบุกเบิกเริ่มต้นใหม่นั้น มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้ดีขึ้นนะคะ ก็อาจจะมีเสียงนะฟ้าร้องแทรกมา เผอิญตรงที่อยู่ที่อาจารย์อยู่ฝนกำลังจะตกนะคะ ก็อาจจะมีเสียงนะรบกวนบ้างนะก็แต่ก็เสียงก็ยังชัดอยู่นะคะะมาต่อกันเลย ก็เป็นการริเริ่มนะทำอะไรใหม่ๆที่มันจะส่งผลดี คุณอาจจะมีไอเดีย มีความคิด มีเป้าหมายที่อยากจะลงมือทำ ก็ขอให้ลงมือทำเลยนะคะ ถ้าเราวางแผนมาดีแล้ว คิดมาดีแล้วนะ ก็ถือเป็นฤกษ์งามยามดี ลุยเลยนะ ลงมือทำ เพราะว่าความสำเร็จมันอาจจะต้องใช้ระยะเวลา ไม่ใช่ว่าจะสำเร็จภายในวันสองวันนะคะ ก็ต้องใช้ระยะเวลาด้วยกันทั้งนั้น บวกกับความอดทน ความเพียรพยายาม แล้วคุณก็จะได้รับความสำเร็จดังที่ใจคุณต้องการนะคะ ก็สมหวังในเรื่องของการทำงาน ใครที่คาดหวังเรื่องของความก้าวหน้า ความสำเร็จมีโอกาสที่จะเป็นจริงได้นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องหมั่นเรียนรู้ หมั่นพัฒนาตัวเอง หรืออะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่ แล้วก็อย่าเพิ่งมองว่ามันยาก ลองลงมือทำดูก่อน มันอาจจะไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเอาไว้ก็ได้นะคะ แล้วยิ่งช่วงนี้ชาวราศีสิงห์จะมีเสน่ห์ในเรื่องของการทำมาหากิน ทำงานเก่ง มีความเก่งรอบด้าน จงศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของคุณนะคะ ไม่มีอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเราสู้สักอย่างนะคะ แล้วก็มีดวงของการได้ตำแหน่ง มีโอกาสที่จะได้สร้างบารมี หรือได้แสดงภาวะความเป็นผู้นำ ได้เป็นหัวหน้า เป็นผู้จัดการนะคะ มีอำนาจในการสั่งการ อำนาจในการตัดสินใจ ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนยอมรับ มีแต่คนยำเกรงนะในบารมีของเรานะคะ ก็มีข่าวดีเรื่องของการได้เลื่อนตำแหน่งด้วย หรือบางท่านนะคะ อาจจะได้ทำงานใหญ่ งานสำคัญ อาจจะเป็นงานโปรเจกต์ใหญ่ที่ทำให้คุณได้พิสูจน์ฝีมือก็ได้ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสร้างชื่อเสียงโด่งดัง คุณอาจจะได้รู้จักกับคนใหญ่คนโต คนที่มีอำนาจสามารถปกครอง หรือสามารถปกป้องคุณได้นะคะ เหมือนเราได้รู้จักกับคนเก่ง คนที่มีความสามารถก็พลอยทำให้เราเก่งนะ เรามีความ ชำนาญในงานนั้นๆด้วยนะคะ การที่เราทำงานกับคนที่มีความรู้ความสามารถ เราอาจจะได้ทักษะอะไรดีๆ หรืออาจจะเป็นความรู้ใหม่ๆ เพื่อมาต่อยอดในเรื่องของการทำงาน หรือเรื่องของการทำธุรกิจก็ได้นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ที่เป็นผู้หญิงนะช่วงนี้เรียกได้ว่าเป็น working woman นะคะ หญิงเก่ง หญิงแกร่งนะคะ บางท่านอาจจะเป็น หัวหน้าครอบครัว หรือท่านในเรื่องของการทำงาน คุณอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่ที่สูงขึ้น ซึ่งคุณก็เก่งทั้งงานนอกบ้าน งานในบ้านนะคะ เก่งแบบไร้ที่ตินะก็ค่อนข้างโดดเด่นดีมากๆ แต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะ ความโดดเด่นของคุณ ความเก่งของคุณเนี่ย มันอาจจะทำให้ไม่มีใครกล้าเข้ามาจีบเราก็ได้นะ อาจจะด้วยกลัวเราไม่สนใจ หรืออาจจะกลัวกล้ากล้ากลัวกลัวอยู่นะคะนะบางทีเก่งเกินมันก็อาจจะเป็นข้อเสียได้บางเรื่องเราก็ต้องเก่งหรือบางเรื่องเราก็ต้องอมีความเป็นผู้หญิงบ้างนะต้องอ่อนโยนบ้าง ถึงจะทำให้มีคนเข้ามาสนใจเรามากขึ้นนะคะ แต่ก็มีดวงนะที่จะมีคนเข้ามาสนใจอยู่เหมือนกันนะคะ มีไพ่สองถ้วยด้วย หรืออาจจะเป็นเรื่องของการได้รับความร่วมไม้ร่วมมือที่ดีก็ได้นะคะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม มีประสิทธิภาพประสบความสำเร็จ อาจจะมีเรื่องของการทะเลาะกันบ้าง โต้เถียงกันบ้าง แต่ก็สามารถที่จะหาข้อสรุปนะหาข้อตกลงที่ดีต่อกันได้นะคะ หรือถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจก็อาจจะมีคู่ค้าใหม่ๆ มีหุ้นส่วนเข้ามาบริหารเข้ามา support ทำให้กิจการก้าวหน้าเติบโตเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ การทำงานที่จะได้รับความช่วยเหลือที่ดี หรือเราเสนองานอะไรไป ก็เหมือนมีคนเห็นด้วยนะ เห็นในสิ่งที่เราทำยอมรับในความสามารถของคุณมากขึ้นนะคะ แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของการเดินทาง ใครที่ทำงานที่แบบว่าต้องเดินทางบ่อยๆ ไม่ค่อยอยู่กับที่นะคะ ก็ช่วงนี้ดีมากๆ เฮงปังดีด้วย เหมือนเราไปเสนองาน ไปพบลูกค้านะคะ ไปติดต่อเจรจาในเรื่องของผลประโยชน์อะไรก็ตาม จะได้รับ การตอบรับที่ดี อาจจะได้เงินได้ความสำเร็จได้งานกลับมาก็ได้นะคะนะค่อนข้างดีมากๆ แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะได้เข้าสังคมใหม่ๆ อาจจะเป็นสังคมที่หลากหลาย เป็นสังคมที่เราไม่คุ้นเคย แต่มันทำให้เราได้รับโอกาสที่ดีด้วยนะคะ เหมือนโชคชะตากำลังจะนำพาคุณไปสู่ที่ที่มันทำให้คุณเติบโตก้าวหน้า เป็นที่ที่ทำให้คุณมีความสุขสบายเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ แล้วก็มีไพ่ซันด้วยความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กำลังจะบังเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ อะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ มันจะเป็นไปได้เสมอ ถ้าเรายังคงมีความหวังกับสิ่งนั้น บวกกับ ความใจสู้ ความเพียรพยายาม ความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะนำพาคุณไปสู่ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะนะสดใสดีมากๆ หรืองานที่ต้องโคงานกับต่างชาติต่างภาษานะก็ค่อนข้างดีด้วยนะคะ งานสื่อออนไลน์ หรืออาจจะเป็นธุรกิจท่องเที่ยวนะช่วงนี้ก็จะดูคึกคืนคึกคักดีมากๆนะคะเหมือนกิจการหรืองานที่เกี่ยวกับทางด้านเนี้ยมันจะก่อเกิดเป็นความก้าวหน้าความสำเร็จที่ดูยิ่งใหญ่มากๆ แต่เราก็ ต้องพยายามเติมพลังใจสร้างพลังบวกให้กับตัวเราให้มากๆนะคะ เพราะว่าในบางครั้งเราอาจจะรู้สึกท้อหรือหมดพลังบางทีหมด passion หมดไฟไปซะดื้อๆเราก็ต้องหมั่นเติมพลังบวกสร้างพลังใจ อาจจะแบ่งเวลาไปพักผ่อนหย่อนใจไปเที่ยวกับครอบครัวนะใครมีแผนจะไปเที่ยวกับครอบครัวกับแฟนกับเพื่อนก็มีโอกาสที่จะได้ไปนะคะ อาจจะเป็นทริป วันสองวันหรือเป็นทริปวันเดียวไปเช้าเย็นกลับก็ได้นะเพื่อเป็นการได้กระชับความรักความสัมพันธ์ในกับคนในครอบครัวกับคนรักนะกับเพื่อนฝูงให้ดีมากขึ้น แล้วก็อย่าไป สนใจกับสิ่งลบๆหรือสิ่งที่มันไม่ได้สร้างประโยชน์ให้อะไรให้กับเรานะคะ อาจจะเป็นคำพูดดูถูกดูแคลนหรือคนที่อาจจะเป็นคนที่ toxic ที่อยู่ด้วยแล้วมันมีแต่พลังลบนะคะ เรานำตัวเองไปอยู่กับคนที่มีพลังบวกดีกว่า คนที่คิดบวกนะเราอยู่กับคนแบบไหนเราก็จะได้เป็นคนแบบนั้นนะคะอ่าแล้วก็ใครที่พูดว่าร้ายเราพูดไม่ดีกับเราเราก็ถ้าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะเราไม่ต้องไปสนใจ แล้วก็ไม่ต้องไปตอบโต้ ไม่ต้องเก็บเอามาคิดมากด้วยนะคะ เก็บเอามาคิดมากมันจะเครียดเปล่าๆ เราไม่ต้องสนใจในบางเรื่องเราก็ต้อง no สน no care บ้าง อย่าเอามาคิดให้มันเสียพลังงานชีวิต เราจงมุ่งมั่นนะกับสิ่งที่เราทำมันก็จะเป็นผลดีกับชาวราศีสิงห์นะคะนะก็เป็นข่าวดีเป็นสิ่งดีๆ และก็เป็นเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนี้มันก็เกิดขึ้นจากความเพียรพยายาม ความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็ความอดทนของคุณด้วยนะคะ อยากได้อะไร อยากสำเร็จอะไรก็ต้องลงมือทำโชคชะตาเป็นใจแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันดู support มันดูลงตัวมากขึ้น เพียงแต่ว่าเราก็ต้องพยายามผลักดันตัวเองด้วยนะคะ ถ้าเราขี้เกียจนี่จบเลยนะ ความเจริญก้าวหน้า ความสำเร็จมันก็เกิดขึ้นได้ยากนะคะ แล้วก็พยายามอย่าไปยึดติดกับสิ่งเดิมๆ อะไรที่มันไม่เหมาะกับเรา หรือมันเป็นสิ่งที่มันไม่ดี เราก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปเพื่อที่จะเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่นะคะ ก็ขอให้คุณพยายาม คิดบวกกับตัวเอง จงให้อภัยกับความผิดพลาดในอดีตที่เราเคยทำนะคะ แล้วก็ให้โอกาสในการทำใหม่อีกครั้งนะ ให้โอกาสในการเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง มันก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์เหมือนจะมีเซนส์นะที่ดีในการดำเนินชีวิต ซึ่งเซนส์เนี่ยมันก็มาจากประสบการณ์ชีวิตมาจากบทเรียนที่คุณได้เจอเจอมา มันจะหล่อหลอมทำให้คุณเก่งขึ้น เข้มแข็งขึ้น แล้วก็ทำให้เหมือนมองสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดี คุณจะรู้ว่าเหตุการณ์นี้คุณต้องแก้ไขอย่างไร หรือคนคนนี้เราควรจะเข้าหาอย่างไรนะคะ เหมือนจะมีสติหรือใช้เหตุและผลมากขึ้นในการแก้ไขปัญหา ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดี มันเป็นสัญญาณข่าวดีที่จะบ่งบอกได้ว่าคุณจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีวุฒิภาวะ คุณกำลังเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ นั่นก็หมายความได้ว่าคุณก็มีคุณจะมีหน้าที่การทำงานที่ดีมากขึ้นนะ สมกับการได้เป็นผู้นำหรือการได้เป็นหัวหน้าในการทำงานในการทำภารกิจต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็เป็นดวงของชัยชนะที่มันมาจากการแข่งขัน แข่งขันอะไรช่วงนี้คุณก็จะได้รับชัยชนะได้รับความสำเร็จนะคะ แม้ว่าเราอาจจะมีคู่แข่งเยอะ มีเรื่องของการชิงดีชิงเด่น มีการต่อสู้แต่ก็ถือว่าดวงคุณนี่ถือว่าดวงแข็งนะคะ ไม่มีใครเอาคุณลงได้นะ คุณก็จะได้รับชัยชนะได้เหรียญรางวัล ได้รับคำชื่นชมชื่นชอบ มีคนอยากมาร่วมงานกับคุณ หรือคุณอาจจะถูกดึงตัวไปทำงานก็ได้ ใครที่กำลังมองหางานใหม่ ก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังด้วยนะคะ เหมือนมีคนเล็งเห็นในผลงานของเรา หรืออย่างน้อยๆเขาไปเห็นเห็นในความมุ่งมั่นตั้งใจของเรา แม้ว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นคนเก่งแต่ถ้าเรา แสดงถึงความมุ่งมั่นตั้งใจหรือมีความเพียรพยายามที่มากพอ อย่างน้อยๆก็จะมีคนเล็งเห็นในตัวคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆ มีโอกาสที่ดีหยิบยื่นเข้ามามากมายนะ ก็เป็นหลายเรื่องเลยที่จะสมหวังนะสำหรับชาวราศีสิงห์ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ เป็นการทำนายที่นะเต็มไปด้วยเสียงฝนนะคะ เสียงฝนเสียงฟ้าร้องนะ ช่วงนี้ฝนตกทั้งวันเลย บางทีนี่ตกทุกวันเลยนะคะ ต้องรักษาสุขภาพด้วยอ่ะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ พบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จน เฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ